เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถลูกค้านะครับกำลังจะไปส่งมอบเดี๋ยวขอแวะรีวิวแป๊บหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับเราได้เปลี่ยนตัวชุดกันชนหน้านะครับเป็น F150 Spider ให้ลูกค้านะครับ พร้อมกับไฟมัดแตงนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มีครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับส่วนฝากระโปรงเราก็ติดตั้งเป็นตัวสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับสีดำเงาตัดดำด้านนะครับผมเดี๋ยวเขาเถิบมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้เราได้แถมเป็นแม็ก ฮอปรถขอบ 18 ให้ลูกค้านะครับตัวนี้สามารถเลือกลายได้นะครับ ซุ้มล้อมาพร้อมชุด F150 Spider นะครับ ตัวแก้มเราก็ติดตั้งเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าไปนะครับผม มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับตรงนี้ครับกันรอยนะครับเบ้ากันรอยนะครับ ด้านบนเราก็ได้ติดตั้งเป็นส่วนของราวหลังคาให้ลูกค้าไปเนาะโอเค ส่วนด้านหลังนะครับตอนนี้เราติดตั้งเป็น roll bar เหล็กให้ลูกค้านะครับสามารถใช้งานได้จริงแล้วก็เพื่อเสริมความงามนะครับตัวนี้ โอเค ขยับมาด้านหลัง ตัวนี้เราเปลี่ยนไฟเดิมนะครับเปลี่ยนออกแล้วเราใส่เป็นไฟ LED นะครับตัว C ให้ลูกค้าไปนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับ กล้องเราก็ได้เปลี่ยนเป็นตัว Ford นะครับโลโก้ Ford เพื่อออกจอเดิมนะครับมาพร้อมกับ เบ้ารองฝาท้ายตัวนี้นะครับผม หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาตามเบอร์โทรได้เลยครับ